ดีครับ
ดีค่ะ
มาพบกับรายการเกาะติดสถานการณ์ข่าวกับพวกเราทุกวันในเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ กับดิฉันศรียามนสุจินต์นตรายค่ะ
ดิฉัน สุภาวดี รักเพชรค่ะ
กับผมอนุชิต ยี่สิบสี่ครับ
ช่วงนี้เรามาพบกับเกาะติดสถานการณ์ข่าวการเมืองกันก่อนนะคะ ข่าวการเมืองเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ข่าวการเมืองเหรอครับ นายกรัฐมนตรีระบุว่าหากเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการกับ กลุ่มคนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน จะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมเตรียมแนวทางช่วยเหลือผู้ประกอบการและลูกจ้าง อยู่ในพื้นที่การชุมนุม นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงในทุกภาคส่วนดูแลรักษาความปลอดภัยทุกพื้นที่อย่างเข้มแข็ง โดยเฉพาะด้านตรวจต่างๆ ต้องตรวจค้นอย่างเข้มงวด รวมถึงการยุติพฤติกรรมของกลุ่มนปช ในการละเมิดสิทธิของประชาชน ด้วยการพยายามตรวจค้นรถโดยสารและตรวจค้นร่างกาย ซึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมาย จึงมอบหมายให้หน้าเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จับกุมดำเนินคดีหาก เจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการจะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ มั่นใจว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดยังสามารถ ยังสามารถดูแลได้ คงไม่จำเป็นต้องประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ นายกนายกรัฐมนตรีได้มีการหารือกับการช่วยเหลือผู้ประกอบการบริเวณสะพานดาดฟ้าลีลาศและแยกราชประสงค์ที่ต้องปิดการ กิจการในช่วงการชุมนุม โดยจะมีการช่วยเหลือสามด้าน คือสภาพคล่องทางการเงิน ด้วยการปล่อยสินเชื่อ และเรื่องระยะเวลาในการชำระภาษีและ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ การช่วยเหลือลูกจ้างโดย เฉพาะที่ถูกเลิกจ้างในช่วงที่มีการชุมนุม จะเปิดโอกาสให้ ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบมากขึ้น ทะเบียนกับกระทรวงแรงงาน และการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย เกี่ยวกับค่าเช่าซึ่งจะมีการสำรวจตัวเลขโดยรวมและมีการกำหนดหลักเกณฑ์ช่วยเหลือต่อไป จากหนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าห้าสาม ครับผม
ค่ะช่วงนี้เรามาต่อกันด้วยข่าวเศรษฐกิจนะคะ
ข่าวเศรษฐกิจข้าวของไทยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณปิยามน
ข่าวเศรษฐกิจไทยเรื่องข้าววันนี้นะคะ ราคาข้าวเพิ่มมากขึ้นค่ะทำให้เกษตรกรไทย มีรายได้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ นอกจากนี้ยังมีมติให้โรงสีข้าวซื้อข้าวใหม่จากเกษตรกร แล้วแปรสภาพเป็นข้าวสารให้สามารถนำข้าวสารใหม่มาแปรแลกกับข้าวสารเก่าได้ ในสต็อกรัฐบาลได้ด้วย แต่แต่โรงสีที่จะมาแลกข้าวสารเก่าจะต้องรับซื้อข้าวสารจากเกษตรกรในราคาอ้างอิงบวกเพิ่มอีก สามร้อย บาท ด้วยซึ่งรวมๆแล้วเกษตรกรจะได้ราคาข้าวมากกว่าตันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ข่าวการศึกษาต่อเลยค่ะ
ก็มาปิดท้ายกันที่ข่าวการศึกษานะคะ นายชินวร บุญเกียรติ เรียกผู้บริหารโรงเรียนย่านราชประสงค์ หารือ สามสิบ เมษายนนี้ เร่งหามาตรการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ในพื้นที่ชุมนุมกลุ่มเสื้อแดง ยันไม่เลื่อนเปิดภาคเรียน ติงแกนนำอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ให้คำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของนักเรียนด้วย เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นายชินวร บุญเกียรติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้สัมภาษณ์กรณีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามมงกุฎราชสุมาลี ทรงมีกระแสรับสั่งเป็นห่วงนักเรียนในพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดง ที่แยกราชประสงค์ว่า ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ จะเรียกตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน และผู้บริหารสถานศึกษา ในพื้นที่การชุมนุม มาร่วมหารือเพื่อหาทางแก้ปัญหา และหามาตรการดูแลความปลอดภัยให้นักเรียน ในเบื้องต้นนะคะ มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมนุมประมาณ สิบ แห่ง ยังไม่รวมถึงมหาวิทยาลัย และโรงเรียนกวดวิชาต่างๆ อีกจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่จำเป็นต้องเลื่อนการเปิดภาคเรียนออกไป ทั้งนี้ทุกคนเป็นห่วงเรื่องนี้มาก เพราะนักเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ยิ่งในช่วงพื้นที่ชุมนุม มีอาวุธและพฤติกรรมของผู้ชุมนุมมีความรุนแรงมากขึ้น หากแกนนำผู้ชุมนุมยังหลับหูหลับตาเพื่อประโยชน์ของตนเองอยู่ โดยไม่คำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของนักเรียน ถือว่าไม่ชอบธรรม รัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการกล่าว นอกจากนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งให้ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่หรือไม่ นายชินวรตอบว่าคงหารือกับผู้ได้รับการผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงก่อน ขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ก็วันนี้ขอค่อยพบกับพวกเราใหม่ในวันพรุ่งนี้ในเวลาเดิมนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ